วัสดีค่ะพบกับช่องสองคนGamerใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้พี่ใบข้าวจะมาเล่น อ่ะ วันนี้พี่ใบข้าวจะมาเล่นโหมด หมาป่าเดียวดายนะคะ เดี๋ยวไปเล่นเลย โอเคไปเริ่มกันเล่นกันเลย โยฮู อยู่ไปเลย โอ้เจ็บ อ๋อเราได้เลือกปืนถนัดโปรดนะ มีนี่มีโอเคไป เริ่มเลย อย่าไปยืนรอนะเพื่อน อย่าไปยืนอย่างนั้นดิเพื่อน โอเคระวังไว้นะเพื่อน เอ้ยป่าทำไมเอ้ย เอ้ย ป่าเพื่อ เน็ตวีดีระยะใกล้เนี่ยนะ อ้าวมันอยู่ฝั่งโน้นนี่หว่า อ้าว โอ้ย เอ้าโอ้โห อะ ไม่เป็นไรมีข้อแก้ตัวอยู่มีแก้ตัวอยู่รอบนี้ อันนี้แบบ เฮ้ยเพื่อนระวังนะมันยิงโล่นะ โอเค ไป โอ๊ยจะตาย ทำใจทำใจวัยรุ่นทำใจ เพื่อนตายแล้ว โอ้ย ยิง ปรับคุณ มาอยู่ตรงตรงนี้ โอ๊ะ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เยี่ยม อย่างนั้นเราก็ชนะอยู่นะ ไม่พลาดนะ มันยังยากจังเลย เพื่อเลือกก่อนเนี่ย โอเคเยี่ยมอย่างไรก็พอได้ ไม่มีไอ้มา มันเพื่อน อ้าว จะพังบาพัง เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปช่วย อ่ะ เดี๋ยวใช้ดีเฟก
ไปกินข้าวเหนียวนักร้อนดีกว่า ขอตังค์หน่อยอ้าวพอยังอ่ะ
ระหว่างตา เราเล่นจบเกมไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย